ในโลกนี้เต็มไปด้วยความทุกข์นะเพราะว่า เราแต่ละคนนั้นแสวงหาความทุกข์มาใส่ตัวเอง อย่างเราอยากเกิด เมื่อเกิดแล้วสิ่งที่ตามมานะต้องแก่ต้องเจ็บต้องตาย ใครๆก็อยากเกิดนะ เวลาถึงวันเกิดทีก็ฉลองกัน ที่จริงมันคือจุดตั้งต้น ของความทุกข์ทั้งหลายนะ เนี่ยเราไม่เข้าใจนะเราก็จะไปอยากได้สิ่งนี้ ไม่อยากได้สิ่งนี้ อยากเกิดแต่ไม่อยากตายนะ นี่ถ้าเราเข้าใจความจริงนะมันเกิดขึ้นมามันก็ต้องตายไป สิ่งทั้งหลายเกิดขึ้นตั้งอยู่ชั่วขณะนะชั่วคราวแล้วก็ดับ ธรรมชาติเป็นอย่างนั้น ถ้าเราไม่เข้าใจความจริงเราก็จะดิ้นรนแสวงหา สิ่งที่ชอบใจ ดิ้นรน หนีสิ่งที่ไม่ชอบใจดิ้นไปเรื่อยๆไม่รู้จักจบจากสิ้น ดิ้นเท่าไหร่ก็ยิ่งทุกข์นะกระทั่งอยากปฏิบัติยังผิดเลย อยากปฏิบัติธรรม อยากดีอยากสุขอยากสงบเลยนะ เราพยายามมาอบรมจิตใจนะ เรามีศีล เพื่อเป็นพื้นฐานให้จิตใจมีสมาธิ เรามีสมาธิเพื่อเป็นพื้นฐานนะให้เป็นกำลัง ให้จิตมีความสามารถที่จะเจริญปัญญา งั้นสิ่งที่เราทำนั่นก็คือเรื่องของศีลเรื่องของสมาธิเรื่องของปัญญานั่นเอง ปัญญาคือความรู้ถูกความเข้าใจถูก สิ่งใดเกิดสิ่งนั้น